อะไรอีกอะ
ทำไมอ่ะ
คนเนี่ย
ตีกันแล้วเหรอ
ทำไมอีกล่ะเราเดี๋ยว
ไปบอกให้เขาออกจากค่ายเหรอยังไงคุณมดดำ
มันหมดสัญญาแล้วบอกมึงก็มาเล่นเนี่ยมึงก็มาอยู่ที่นี่มึงจะรับงานที่อื่นได้แล้วแบบปุ๊บมึงออกมาปุ๊บมาเป็นพิธีกรช่อง
ที่สุด ใช่
จี เอ็ม เอ็ม ว่ะ
ไว้
เนี่ยบุญบาปนะ
อ่ะแล้วเขาชวนมาแฉทำไมไม่มา
ไม่พอออกวันนี้เขาบอกว่าออกมาเลยก็จะได้รับหลายที่ได้พอเราออกมาปุ๊บนี่ไลน์ไปไม่อ่านไลน์เลยล่าสุด
เออ ไว้
ไม่ยอมอ่านไลน์เลยก็ได้
เป็นคนแนะนำเราหมด
แนะนำเราหมด
ไม่ใช่คือมันจะให้กูทวงเฟอร์เล็ก
อืม
ก็มัน คือเรื่องของเรื่องอีจ้าเอ้ยคุณจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จ้าครับ
มันน่ะก็จะให้ทวงเฟอร์เล็กเข้าใจใช่ป่ะ
เออ
คือฉันก็คุยกับเจ้าของเฟอร์เล็กไงคุยคุยอยู่
อืม
สนิทสนิทบอกเขาไป
เออก็คือคุยปุ๊บจักพะอีจ้าอีจ้าเขาเข้าคุกไปแล้วมึงให้กู
ใจคุณทวงยังไงวะ
กูจะให้กูทวงเขาเข้าคุกไปแล้ว เราก็แบบว่าไอ้จ้าหมดไปยี่สิบล้าน
เออ
ไว้
อืม
ไอ้จ้าหมดไปยี่สิบล้านจริงๆไอ้จ้าหมดจริง
เล่นนะนะนะ
ใช
ๆอืม
มัน่เกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงแบบยอมลงทุนเยอะขนาดนี้
ก็อย่างที่หนูไปบอกตอนเอ่อที่มาครั้งแรกเนอะก็ไปทำหน้าอกนี่แหละที่เกาหลีแล้วก็มีคนมา
อืม
เขาให้มันทำฟรี
ชักชวนอะไรอย่างเงี้ยเนอะนมเนี่ยทำฟรี
อ่า
แต่ที่เหลือ
ก็เสียไงเสียตังไงคือ
ก็คือนมมันยังของทำฟรี
ทำฟรีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไปเสียเงินที่เราไปเล่น Forex นั่นแหละ
ก็ยี่สิบเท่ากับนมกูเท่ากับนมข้างนี้ของมันนะข้างละสิบล้าน
นมไปยี่สิบ
โอ้โห
เขาหลอกล่อด้วยการชวนเราไปทำศัลยกรรมฟรีก่อน
อ่ะจริงๆแล้วอ่ะพี่น็อตหนูจริงๆนะเขาอย่าไปโทษเขาเลย
หลังจากนั้นเขาชักชวนเราทำ อืม
เราโลภเอง
จริงๆแล้วสุดท้ายเราโลภนี่แหละ
อ๋อ
จริงมันคือแม่มณีอ่ะ
อ่าเข้าใจ
อืม
นึกออกป่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ไอ้อีจ้ามึงต้องพูดแม่มณีมันก็โดนนะ
ไว้
ฮะโดนอีกเหรอ
อีจ้าโดนมามึงมึงต้องพูดความจริงจะไม่พูดความจริงกลับบ้านไปเลยไม่ต้องมาออกรายการ
ไม่ได้โดนแม่ เออนี่ฟังนะแม่มณีเนี่ยนะไม่ได้โดนนะคะคุณขาแม่มณีไม่ได้โดนแต่เขาอะหาไปเล่นไปไปเป็นพิธีกรไอ
อ่า
เออ
เอ็มอะอีเอ็มตาใจตุ๊ดอะ
อ่
อ่า
อ่า
เออก็ไปเป็นพิธีกรกัน
า
อืม
และสุดท้ายอ่ะเราก็ฝิ่นงานไปอ่ะฝิ่นงานค่ายเก่าเราไปไง
เออ
อืม
เออเราก็ไม่เข้าบริษัทไงก็
อืม
เออ
เข้าตรงเราไงก็เป็นชื่อนงผณีมหาดไทย
อืม
อืม
ซึ่งเงินน่ะมันหลักแสนพี่
อืม
แต่มันประมาณเออหกแสนอ่ะประมาณนี้เพราะทำทั้งหมดสิบสองเทป
ครับ
อืม
เออแล้วมันก็เข้าชื่อตรงเราดีเอสไอก็เลยเรียกให้เราไปชี้แจง
อ๋อไม่ได้เกี่ยว
อ๋อ
เออเราไม่ได้โดนเพราะเราไม่รู้ถ้าเรารู้เราก็โดน
อะไร เออเป็นลูกจ้างเขาจ้างไปทำงาน
แล้วได้
จ้างไปทำพิธีกรค่ะ
อาจารย์แกใส่เงินไปไหม
อืม
ไม่ใส่ค่ะ
ใครที่โดนบอกดาราโดนแม่มณีไปหลายคนเนาะ
เยอะไหม
ไม่รู้เอาจริงๆนะดาราแม่มณีไม่รู้หนูว่าแม่มณีเนี่ยดาราโดนไม่เยอะหรอกเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาแบบแตะแตะแต่ Forex กับเรารู้
อืม ก็เลยก็เดินเยอะ
อืม
เยอะ Forex กับเรารู้เราพูดเรื่อง Forex คือเขามาหัวข้อ Forex
เขาติดคุกแล้วไงเธอ
เรารู้
เอ๊ะอีจ้าทำไมไม่พูดนะกูได้ข่าวมึงโดนแม่มณีไปเยอะอยู่นะ
ไม่โดนอะไป
อีจ้ากูได้ข่าว
ไปเอาไปเอาอีกคนที่พูดมาแม่มณีเนี่ยจุดธูปสาบานเลยไม่โดนจริงๆแต่
อืม
ไม่โดน
Forex เนี่ยเก้าล้านเพราะว่าลงยี่สิบล้านแต่เสียเก้าล้าน
เออ
ก็คือได้คืนมาบางส่วน
อ๋อมันได้คืนมาสิบเอ็ดล้าน
ได้คืนมาสิบเอ็ดล้าน
แกคิดดูชีวิตไอ้จ้า
อืม
ใช่
จากแบบว่าเนี่ยคันหูคันคันเต้นแรงเต้นกลางเนี่ยทำไมไม่คิดถึงตอนยากตอนจนได้วันละสองร้อยสามร้อยเต้นโยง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 โป๊ะโป๊ะ
หนูเป็นแฟนคลับพี่นะนี่เรื่องจริงนะ
เออ
พี่เราอะคิดแค่ว่าดีเพราะฝากธนาคาร เพราะเราไม่รู้จักเออแชร์ลูกโซ่เอางี้
อ่า
อ่าอ่า
ดีป่ะแล้วเขาก็มีเว็บเนาะมีเว็บเล่นให้ดูเลยว่าเออเงินเราขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็โง่ๆเง่าๆอะไม่ได้มีความรู้เรื่องเออเล่นหุ้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
มันดู
ครับ
นี้
น่าเชื่อถือ
ใช่
อืม
แล้วดูผลตอบแทนดี
แล้วก็ พี่น็อตมันไม่ใช่แค่แบบคนธรรมดาเว้ยที่เล่นเข้าใจปะมันมีคนแบบที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
ใหญ่ๆอ่ะ
เศรษฐีรวยๆ
ใหญ่ๆเล่นอะเยอะ
อืม
เออ
มากอะ
เพื่อนที่ยังโดนเป็นร้อยเลย
เล่นเยอะ
ตำรวจก็เล่นเยอะอะพูดแค่นี้
ว้าย
อ่า
ตำรวจก็เล่นเหรอ
นี่เขารู้นะตำรวจใหญ่ๆเลยนะเขารู้
เอาอีจ้าอีห่า คุยไม่ค่อยปลอดภัยอยู่เอามาเนี่ย เนาะทั้งหมดทั้งมวลก็คืออ่ะง่ายๆก็คือมันจบไปแล้วแต่ไอ้จ้ามันเป็นคนที่แบบคิดเร็วน็อต
อ่ะ จบไปแล้ว
อืม
นึกออกป่ะ
อืม
มันไม่มาละละพี่ก็พวกเราโลภกันเองหนูโลภกันเองอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจ
คือมันอ่ะคนอย่างมันมันเป็นเป็นคนที่เดินหน้าต่อ
ใช่เก่งเขา
อืม
มันเป็นคนที่เดินหน้าต่อ
เก่ง อืม
มันเป็นคนที่ไม่แล้วก็เสียไปแล้วอะเนาะ
และหนูก็จะบอกนะคะคนที่แบบว่าเสียดายเนอะคือหลายคนมี direct ไอ จี มาหาหนูเยอะมากก็ย้ำนะคะว่าจ๊ะเนี่ยไม่ได้เงินคืนเพราะว่าก็ลงชื่อผู้เสียหายเหมือนทุกคนนั่นแหละ
อืม ครับ
ก็รอเฉลี่ยทรัพย์นะเอาตรงๆไม่ต้องมาแบบว่าพี่จ๊ะได้หรือเปล่าจะทำยังไงให้ได้ไม่ได้ค่ะลูกเขาติดคุกไปแล้วค่ะลูกขานะคะเพราะฉะนั้นไม่ได้ก็คือไม่ได้แค่นั้นเองแล้วก็เดินหน้าต่อไปเหอะอย่าไปจมปากกับสิ่งเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยหนู
อืม อืม
เออ
ว่าเอาความคิดเราไปคิดว่าเราจะทำงานอะไรต่อดีฝ่าประมาณนี้
อ่า
อืม
ช่างมันเก้าล้านก็หายไปไม่เป็นไร
อืม ใช่หายไปไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็นึกสิว่าอาจจะเป็นเวรเป็นกรรมไง
เออจริง
อื
ชาติที่แล้ว
ม
จริง
และเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีมายันทุกวันเนี้ยพี่แต่
อืม
เออ
สุดท้ายดวงเราก็พามายันมีทุกวันนี้ใช่ปะ
อืมจริง
คิดแค่นี้ง่ายๆไม่งั้นเรานอนไม่หลับหรอกเครียด
อืม
จริง
อืม
เห็นไหมอ่ะมันพูดมันถูกถ้าสมมติเรามานั่งคิดอยู่ว่ามันยังไงมันไปแล้ว
เห็นไหมล่ะ
ไป
อะ
ใช
แล้ว
มันก็ไม่ได้เดินหน้าสักทีนะก็จมอยู่กับ
่
ใช่พี่ใช่ค่ะ
เรื่องเดิม
เหมือนกับที่มึงไปเอาเพลงหน้าด้านเขามาร้องเพลงเดือนเดือน
เฮ้ย
โอ้แต่ปังนะปัง
เนี่ยมึงไปเอาหน้าด้านเขามาร้อง
บุญบาปนะหนู
เลยนะ
มันดังได้
ว่านะ ดวงหนูเนี่ยต้องเป็นดวงที่แบบหยิบเพลงเก่ามา cover อะพี่
ๆอืม
เออ
เพราะว่าหนูอะร้องเพลงตัวเองมาเป็นสิบปีนะ
ครับ
ไม่มีเพลงดังเลยเป็นสิบปีอะ
อืม
จริงๆแต่คันหูเนี่ย
คันหูไง
คันหูก็ cover
ไม่ใช่เพลงหนู
เอาคันหูก็ cover เข้ามา
คันหูไป cover เข้ามา
เป็น cover
อ๋อเหรอ
อ๋อและ
แต่ไป cover เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
เออแล้วเพลงจ๊ะมีเพลงอะไรบ้างอะ
ใช่ ไม่มีไงไม่มีเพลงดังไง
ออกมาต้อง <laughs> เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
ไม่มีเพลงตัวเองเลยหมายถึงว่ามีเพลงแบบ มันก็มีผมก็ฟังอยู่
เพลงเราอ่ะไม่มีเพลงดังแบบเปี้ยงป้างแบบนี้แต่เพลง
ไม่เหมือนคัน
อ๋อ
เนี้ย
หูอ่ะ
เออคันหูเนี่ยดังแล้วก็เพลงสิบสองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนาฏศิลป์อินเดีย
คันหัว cover
อืม
อ๋อ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วเราก็เช็คลิขสิทธิ์แล้วพี่มันไม่เจอเว้ย
ไม่มีใคร
เออ
ไม่เจอจริงๆเพราะว่าเป็นเพลงเก่านานมากแล้วรู้แค่ว่าเป็นอาจารย์พยงมุกดาเป็นคนแต่ง
จดลิขสิทธิ์ไว้ อืม ครับ
เราก็โทรหาผู้ใหญ่ในวงการก็คือน้ามานิตสีเลี้ยง
ครับ
ก็คือในห้างของ โฟร์ เอส Thailand ที่เป็นเจ้าของคันหูนี่แหละน้าก็บอกว่าโอ้ยอีจ๊ะเขาตายห่าไปนานแล้วเพลงหมื่นปีพูดอย่างเงี้ย
อืม เพลงหมื่นปีคือแต่งมานานมากแล้ว
เพลงมันหมื่นปีแล้วจริงเขาบอกว่ามึงต้องจุดธูปไปบอกเขา เออ
<laughs> ไปขออนุญาตเขา
เราก็จุดธูปเลยพี่ว่า ขอให้ราบรื่นนะคะขอให้เพลงออกมาให้แบบให้คนเล่นสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น
อืม
เออ
เออและเพลงก็มาดังเฉยเลย
ดังเลย
โอ้โห
งานจ้างกลับมา
ใครบอก
มีป่ะ
<laughs> พูดไปเรื่อย
มี มีอีเวนต์นี่อีเวนต์
มึงมีงานจ้างไหมอีจันแต่มัน
<laughs>
อ่ะ
ไม่มี
ไม่
เออ
มีบ้างจะไปมีได้ไงแล้วมาตรการโควิดอะจะไปได้กับใครล่ะ
เออโควิดไง
กูก็เล่นอยู่บ้านมึงเห็นมึงเอากระเทยไปเต้นเต็มบ้าน
ก็ก็มาเล่นอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านเราอะไรเงี้ยแต่ไปงานเนี่ยน้อยมากอาทิตย์หนึ่งจะมีแค่เสาร์อาทิตย์อะอะมีเสาร์อาทิตย์หรือว่า อาทิตย์หนึ่งก็จะมีประมาณสามงานอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่าเป็นงานภายในที่แบบว่าห้ามคนเกินสามร้อยคนประมาณนี้
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี